สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหวยออกแห่งชาตินะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีใหม่ มีเงินมีทองมากองเต็มหน้าบ้าน มีโชคมีลาภกันทุกๆคนนะคะ โอเคไหมอ่ะ มาเรามาอัปเดต สถานการณ์รักของคุณเลยอีกหนึ่งธาตุมีคนมาถามอาจารย์ว่าลืมหรือเปล่า อาจารย์ไม่ได้ลืมค่ะ พอดีเมื่อวานมีงานเยอะเลยนะจ๊ะ มีคิวงานเยอะ ก็เลยไม่ได้ทำให้อ่ะมาทำกันวันนี้ธาตุดินได้แก่พฤษภกันมังกรค่ะ รักเน้นๆในเดือนเมษาค่ะ ความรักของคุณ โดยรวมๆเน้นเรื่องความรักอย่างเดียว รักที่เป็นรักซ้อน รักที่เป็นคนโสด คนโสดจะมีรักไหมล่ะอ่ารักที่เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มาเรามาดูกันค่ะ <coughs> ช่วงนี้อาจารย์ไอบ่อย <coughs> ขออภัยนะคะ ขออภัย อ่ะอ๋อแม่จ๋า The Sun น่ะ ไพ่ของ The Sun น่ะ โอ้โอ้ดินจ๋าพฤษภกันมังกร สิ่งที่คุณรอคอยความสมหวังจะเกิดขึ้นแหละอ๋อแม่จ๋า ทำไมมี The Sun แล้วมันมี สิบดาบมาอยู่ตรงนี้ล่ะ แปลกจัง จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรกับ ชีวิตรักของคุณ The Hermit อ่ะคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศี ราธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อ่า ราศี The Hermit ราศีกัน ราศีกันดิวกับราศีกัน ในความรักของคุณในเดือนเมษายนนี้เนี่ยมองดูแล้วมันมีความเครียดเครียด จิตใจว้าวุ่นอยู่นะ ดิน เหมือนตอนนี้จิตใจว้าวุ่นอยู่ว้าวุ่นเรื่องอะไรคะ จริงๆชีวิตของคุณมีความสุขสมหวังในเรื่องของตัวคุณเองในเรื่องของงานในเรื่องของชีวิต แต่ว่ามันมีไพ่ของสิบดาบขึ้นมาเก้าดาบสิบดาบอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีนัก ความรักของคุณในบางคนอาจจะต้องอาจจะอาจจะมีการเลิกลา คือคิดทบทวนมานานแล้วหรือมีความขัดแย้งจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลง อาจจะได้กลับมาเป็นโสดอีกครั้งก็ได้เพราะว่าในความรักความสัมพันธ์ที่ดูเหมือน เหมือนที่ผ่านมามันอาจจะหาทางออกให้กับปัญหานั้นไม่ได้แต่ใจคุณมันว้าวุ่นมันตีมันสับสนไปหมดเลยว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณจะเอาอย่างไร อืม จะให้โอกาสจะไปต่อมันควรพอแค่นี้หรือเปล่าหรือยังไง หรือในความสัมพันธ์นี้ที่มองดูแล้วอาจจะ อยากจะกลับมารักตัวเองแล้วอะบางคนอยากจะกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเอง กลับมารักตัวเอง กลับมายืนอยู่กับชีวิตของตัวเองมากกว่าที่จะต้องมีความรักแล้วต้องเจอความเจ็บปวดผิดหวังที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องของความรักที่ผิดหวังเสียใจ มีคนรักก็เหมือนไม่มี อารมณ์นั้น อารมณ์เหมือนมีความเหงาเป็นเจ้าเรือนอยู่นะคะ มีความรู้สึกโดดเดี่ยวไม่ไม่ถูก จิตใจของคุณไม่ถูกการเติมเต็ม อย่างบางคนมีแฟนแต่แฟนอาจจะไม่ใส่ใจ ไม่ดูแล ไม่ take care อืม มันมีความรู้สึกถึง การกลับมารักตัวเอง คุณอาจจะมองแล้วละทิ้งบางสิ่งบางอย่าง ถ้าถ้ารู้สึกถึงการที่ อยู่ในความรักแล้วมันไม่ทำให้ชีวิตคุณมีความสุข คุณจะจะอยากจะเดินออกจากความทุกข์นั้นๆออกมาก็ได้ เป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง เริ่มต้นใหม่กับชีวิต เริ่มต้นใหม่ กับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่นะคะ อาจจะมองถึงความรักครั้งใหม่ด้วยซ้ำ อาจจะมองบางคนอาจจะมีการให้โอกาสของคนใหม่ๆ ละทิ้งความรู้สึกเก่าๆทิ้งไป นะคะ อารมณ์ของคุณอาจจะออกแนวแนวบางคนก็อยากพักก่อน ใช่ บางคนอยากพักค่ะ ไม่อยากมีรักแล้ว หรือในบางคนอยู่ในความรักที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ไม่อยากคุยแล้ว ตอนนี้อยู่ในชั่วโมงของการ เบรกพักไว้ก่อน ไม่อยากคุยกับใครทั้งนั้น อืม อารมณ์ของการห่างกันสักพักน่ะ เออ แล้วพอห่างกันสักพัก พอได้ทำใจ พอได้ตัดสินใจได้ คุณอาจจะเดินออกมาจาก ความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งก็ได้ อารมณ์นี้ อ่ะ คนโสดล่ะ คนโสดจะมีใครเข้ามาไหมคะ คนโสด คนโสด อาจารย์มองถึงการ การจากไปของใครบางคน หรือการที่คุณจะต้องตัดสินใจว่าจะอยู่หรือจะไปต่อด้วยล่ะ กำลังคิดอยู่ กำลังหาทางออกให้กับ ความรู้สึกของคุณอยู่ ใจของคุณอยู่ ตัวของคุณอยู่ค่ะ คนโสด คนโสด โอ้ คนโสดเสน่ห์แรงมากค่ะ เสน่ห์แรงมาก คนโสดมีคนมาชอบเยอะนะ อืม ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณจะได้การพบคนที่ถูกตาต้องใจ ถูกอกถูกใจ แต่ว่าคนที่ถูกอกถูกใจ อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน อาจจะเป็นใครก็ได้ มีหลายคนเลยนะ คนโสด แต่คุณน่ะเป็นคนเลือกเยอะ คุณอาจจะดูแล้วว่าคนมาชอบเยอะก็จริง แต่มันจับต้องไม่ได้เลยปะ และไอ้คนที่เขามาชอบคุณ คุณก็ไม่ชอบเขา ส่วนไอ้คนที่ไม่ชอบเขา เขาก็มาชอบคุณ อารมณ์นั้น คนโสดจะมีคนเข้ามาแต่ให้ระวังในเรื่องของคนที่เข้ามาโสดหรือเปล่าค่ะให้ดูดีๆว่าเขาโสดไหม คนโสดอาจจะมีความสุขกับความมีเสน่ห์ของตัวเองมีความสุขกับเพื่อนฝูงคุณอาจจะ <coughs> เป็นคนมีเพื่อนเยอะ คุณจะได้รับความสุขในเดือนนี้ค่ะการเฉลิมฉลองความสุขความรักบางคนกำลังก่อเกิดแห่งความรักครั้งใหม่ จ้ะจะได้จะได้มีทำให้หัวใจพองโตจะเอาไม่เอาไม่รู้แต่เรารู้สึกถึงอารมณ์ที่แบบ อารมณ์ที่แบบ เอ้ยมีคนมาชอบอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ที่แบบอืมเราก็ชอบเขานะอะไรอย่างเงี้ยทำให้จะหัวใจคุณรู้สึกถึงแรง หัวใจเต้นแรงแต่ก็ให้ระวังคนที่ ไม่โสดด้วยละกัน คนโสดมีคนเข้ามาให้ระวังเรื่องของคนที่เข้ามาจีบโสดจริงไหมแค่นั้นเองนะจ๊ะอ่ะคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะจะชัดเจนขึ้นไหม ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเองอาจจะบางทีก็เบื่อและบางทีก็อยากไปต่อบางทีก็อยากพอแค่นี้ มันอยู่ในอารมณ์ของความความทุกข์ความเจ็บแล้วก็วนเวียนกันไปวนเวียนกันมา ตัดสินใจคือคุณไม่เข้มแข็งอ่ะคุณอารมณ์ของคุณคือคุณเป็นคนที่ช่วงนี้จะอยู่ในความอ่อนแอคือบางคนก็คิดถึงความหลังครั้งเก่าช่วงเวลาดีๆร่วมกันหรือนึกถึงความสัมพันธ์ที่สามารถไปกันได้แต่มันไปกันไม่ได้เข้ากันได้ดีแต่ว่า จะมองถึงการแต่งงานคุณอาจจะอยากได้การแต่งงานหรือคุณอยากจะได้ใครสักคนที่สามารถคุยกับเราไปยาวๆไม่ใช่แบบคุยแล้วเดี๋ยวก็เลิกคุยแล้วคุยแล้วก็ไม่เติมเต็ม หรือคนคนนั้นอาจจะมีใจไปมีคนอื่นแล้วเราก็ตัดใจไม่ได้สักทีแล้วเราก็ทำให้เราหงุดหงิดในความสัมพันธ์ทำให้เราเจ็บมันจะมีการห่างกันสักพักแล้วคุณจะต้องตัดสินใจแต่คุณตัดสินใจมาหลายครั้งหลายหนเขากลับมาคุณก็เอานะอืม ดินพฤษภกันมังกร คนคนนี้อาจจะเป็นคนอารมณ์แบบ อารมณ์แบบ อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่อารมณ์แบบ วันหนึ่ง วันหนึ่งมีร้อยเรื่องราวอ่ะเพราะฉะนั้นก็อาจจะตัดใจยากอยู่นะ ใช่อยากหลุดพ้นถึงอยากหลุดพ้นถึงมีความรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วอยากพักก่อนแล้วกับความสัมพันธ์นี้แต่พอมาคิดถึงในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่ผ่านมาก็กลัวว่าแบบเออมันเสียเวลาหรือเปล่าหรือว่ามันจะเสียโอกาสไหมถ้าเราละทิ้งมันไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่ชัดเจนล่ะค่ะยังไม่ชัดเจนมันชัดเจนแต่ว่าในความคิดของคุณว่าคุณจะควรจะเอาอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้อาจารย์บอกเลยนะคุณมีเซนส์คุณมีสัมผัสที่หกที่คุณสามารถรู้ได้ด้วยว่าคุณจะทำอย่างไรนะคะคุณจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้หรือคุณตัดสินใจเองได้เพียงแต่ใจคุณไม่เข้มแข็งพอเท่านั้น รักซ้อนความสัมพันธ์รักสามเศร้าค่ะรักสามเศร้าเราสองสามคน รักสามเศร้ายังคงเป็นปัญหาเดิมๆค่ะ เป็นปัญหาเดิมๆไม่ได้ดั่งใจ อีกคนก็นิ่งเฉย คุณอาจจะนิ่งเฉย แต่คุณก็รักเขาแหละ บางทีบางคนในความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้ามีใครบางคนถือคนไว้ในมือสองคน เขาก็อาจจะนิ่งๆ หรือเขาก็อาจจะพูดจา พูดจา เขาอาจจะแบบใครบางคนในที่นี้พยายามหว่านล้อม ให้เราหลงไหล ให้เรารู้สึกถึงการอยากอยู่ตรงนี้ ทั้งทั้งที่อยู่ตรงนี้ มันก็ดูแล้วเหมือนไม่แฮปปี้สักเท่าไหร่ แต่เขาก็ไม่อยากให้เราไป พอเราจะไปเขาก็รั้งเราไว้ พอเขาทักมาทีเราก็วิ่งกลับไปที่เดิม อารมณ์นี้จ้ะ นะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะ ไหนขอดูไพ่แนะนำสิ ไพ่แนะนำในความรักให้คุณค่ะ ไพ่แนะนำในความรักค่ะ นั่นนะอาจารย์มองถึงใครบางคนให้ให้ระวังในเรื่องของรักซ้อนนะคะ ไพ่ keyword ของคุณดิน ถ้าคนที่มีรักซ้อนเนี่ย มันค่อนข้างยากนะ มันค่อนข้างยาก มันรู้สึกถึง ความรู้สึกถึง ถ้าเป็นรักซ้อนเนี่ย โอเค คุณอาจจะสามารถควบคุมสถานการณ์ของรักซ้อนได้ โดยคุณเป็นคนชี้นำหรือเป็นคนนำทางในความสัมพันธ์นี้แหละ แต่ว่าใครบางคนที่เขาอยู่กับคุณน่ะ เขาอาจจะไม่คิดอย่างคุณก็ได้ เขาคล้อยตามคุณ แต่เขาอาจจะไม่ได้เชื่อใจคุณ ต่างคนต่างใส่หน้ากากหากันอยู่ไหมคะ ต่างคนต่างอยากมีกันไว้เพื่ออะไร ต้องถามตรงนั้น เขามีคุณเพื่ออะไร คุณมีเขาเพื่ออะไร ใส่หน้ากากเข้าหากัน คุณสวมหน้ากาก เขาก็สวมหน้ากาก และถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ย เวลาของคุณก็เหลือน้อยแล้วค่ะ ใช่ เวลาของคุณเหลือน้อยแล้วในความสัมพันธ์ ถ้าคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ซ้อน หรือบางคนเจอพวกมือถือสากปากถือศีล หรือพวกที่แบบบอกว่ารักแต่ไม่ได้รักจริง จริงๆคุณรู้ได้ คุณรู้ได้ แต่มันอยู่ที่คุณที่จะตัดสินใจที่จะมีเขาหรือไม่มีเขาเท่านั้นเอง โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box นะจ๊ะ เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ